และคุณผู้ฟังครับในวินาทีนั้นเองขณะที่ผมล้มลงแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็ค่อยๆเดินเข้ามาแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า
99 มาแล้วได้เวลา
เบื่อกันไหมครับกับเหตุการณ์แบบนี้ถ้าคุณเบื่อผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium จาก D-Confirm ของแท้ที่รับประกันว่าถูกกฎในราคาเริ่มต้นเพียง 14 บาทจากปกติ 209 บาทพร้อมกับแถม YouTube Music ให้ฟังเพลงฟรีตลอดการใช้งานแล้วเท่านั้นยังไม่พอเขายังแถม Viu Premium ให้ไปเลยฟรีๆอีก 1 เดือนแล้ว YouTube Premium ของเขายังสามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์จะเปิดพร้อมกันก็ไม่มีปัญหาปิดหน้าจอก็ยังฟังเรื่องผีได้นอนหลับไม่ต้องสะดุ้งตื่นและสำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถใช้อีเมลเดิมย้ายมาใช้กับ D-Confirm ได้เลยทีนี้จะฟังเรื่องผีจะฟังเพลงหรือจะฟังสปอยหนังก็ไม่มีโฆษณากวนใจอีกต่อไปสำหรับใครที่สนใจแอดทิ้ง ID Line ไว้ข้างล่างนะครับหรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยมาใช้กันเยอะๆนะครับเขาจะได้จ้างผมต่อ สวัสดีค่ะ เรื่องราวของเราเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว สมัยตอนที่เราเป็นวัยรุ่น ยังอาศัยอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น มันเป็นเรื่องราวที่แปลก มากที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่ง แบบที่แทบไม่อยากเชื่อเลยว่า สิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง คือเราไม่ได้เจอผีแบบธรรมดา ไม่ได้มาแลบลิ้นปลิ้นตา หรือควักไส้ถอดหัวให้เราดู แต่สิ่งที่เราเจอนั้น มันเต็มไปด้วยความลึกลับ มีทั้งปริศนา และความน่าขนหัวลุก จนทำให้เราเลิกดื่ม และไม่เสพของมึนเมาอีกตลอดชีวิต ย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อประมาณสัก10 กว่าปีก่อน สมัยที่เราอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด ซึ่งตัวของเรานั้นก็มีเพื่อนในกลุ่มอยู่หลายคน ที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ บ้านอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็เติบโตมาด้วยกัน จนกระทั่งในวันหนึ่ง เมื่อพวกเราเริ่มเติบโตขึ้นมา อยู่ในช่วงวัยรุ่น อยู่ในวัยอยากรู้อยากลอง ก็เลยทำให้พวกเราทำสิ่งที่ไม่ดีหลายๆอย่าง ทั้งการดื่มของมึนเมา การสูบยาเส้น แต่ก็โชคดีที่ว่า พวกเราเข้าไม่ถึงสิ่งผิดกฎหมาย อาจจะเพราะเป็นผู้หญิง ก็เลยไปไม่สุดเหมือนกับผู้ชาย และในช่วงชีวิตตอนนั้น มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่เพื่อนๆที่รู้จักกัน มาชวนเราออกไปเที่ยวเล่น ซึ่งเราก็ตามเพื่อนไป โดยที่ในวันนั้น พวกเราจะไปนั่งเล่นกันที่แห่งหนึ่ง ที่เราไม่เคยไป เราก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเอง เพราะเผื่อว่าจะกลับก่อน ตั้งแต่ในช่วงหัวค่ำ วันนั้นเมื่อไปถึง เราก็พบว่าเพื่อนพาไปที่เถียงนา ซึ่งเป็นกระท่อมเล็กๆของเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง ที่เราไม่รู้จัก และก็เรียนคนละที่กัน โดยที่เพื่อนบอกว่า เพื่อนผู้ชายคนนั้น ชวนพวกเรามาดื่ม เพราะว่าแพ้พนันบางอย่าง เขาก็เลยจะเลี้ยงเราพวกเรา ตอนที่นั่งอยู่นั้น ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5คน ก็คือมีเรา มีออฟที่เป็นเจ้าของที่ มีโบ มีฝ้าย แล้วก็มีเจด ที่เป็นเพื่อนผู้ชายอีกคนหนึ่ง วันนั้นก็ไม่มีอะไร ก็คือนั่งกิน นั่งพูดคุยเล่นไปตามปกติ ซึ่งตัวของเราเอง เราก็รู้ตัวอยู่แล้วว่า เราเป็นคนคออ่อน ดื่มมากไม่ค่อยได้ และด้วยความที่ในสมัยนั้น พวกเราค่อนข้างยากจน พ่อแม่ก็ยากจน ก็เลยมีแต่40ดีกรี เราก็เลยจิบแค่นานๆครั้ง แค่พอให้รู้รสชาติแค่พอให้รู้สึกเมา เฮ้ย มาเล่นเกมกันดีกว่า ใครแพ้โดนเป๊กหนึ่ง ไม่งั้นไม่ยุบเลย กินกันอย่างกับแมวดม หลังจากที่ออฟเพื่อนที่เป็นเจ้าของที่ ที่ชวนพวกเรามานั่งกิน เสนอให้เล่นเกมขึ้นมา พวกเราก็เล่นเกมกันหลายอย่าง และด้วยความที่เราเมาง่าย เลยกลายเป็นว่า หลังจากที่กินเพียวๆ ไปเพียงแค่ไม่กี่เป๊ก มันก็ทำให้เราเริ่มเบลอ เล่นอะไรก็แพ้บ่อย จนสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่า เราน่าจะกระดกไปมากกว่า10เป๊ก จนแสบท้องไปหมด จนแทบจะนั่งไม่ไหวอีกแล้ว และหลังจากนั้น สิ่งสุดท้าย ที่เราจำได้ก็คือ เราลุกเดินออกไปจากวง จนเพื่อนๆขำกัน เราเห็นหน้าเพื่อนลางๆ ทุกคนหน้ายืดยาวไปหมด และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุด ที่เราไม่อยากเชื่อ ว่าจะได้เห็นก็คือว่า เราเห็นว่าเพื่อนทุกคน โดนเอาเชือกคล้องคอ พยายามดึงไปกับพวกเขา โดยเงาดำที่ไหนก็ไม่รู้ ที่มีอยู่ทั้งหมด4ตน ก่อนที่เราจะนั่งหลับ แล้วก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย หลังจากทุกอย่างผ่านไป ที่ไม่รู้ว่านานแค่ไหน แล้วตอนนั้นเป็นเวลากี่โมง เราได้รู้สึกตัวขึ้นมา ด้วยอาการที่ปวดเนื้อปวดตัว เจ็บแขนและขาไปหมด โดยที่เราพบว่า หลังจากที่ลืมตาขึ้นมา เรากลับนอนอยู่บนพื้นดินแข็งๆ และเมื่อมองไปรอบๆตัว ทั้งทางซ้ายและทางขวา เราก็กลับพบว่า มันมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมด เป็นต้นไม้ที่สูงประมาณเอว บนพื้นที่กว้างสุดลูกหูลูกตา มีฉากหลังเป็นภูเขา แล้วก็มีแต่ความมืด ไม่มีถนน ไม่มีบ้านคน ไม่มีเพื่อน แล้วก็ไม่มีอะไรทั้งนั้น อุ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย มีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่แถวนี้บ้าง ช่วยหนูด้วย ถึงตอนนั้น เราร้องตะโกนให้คนช่วย เพราะด้วยความกลัว แล้วก็ไม่รู้จริงๆว่า เรามาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เราจำเหตุการณ์ก่อนหน้าไม่ได้ จำได้แต่เพียงว่า เรานั่งดื่มอยู่กับเพื่อน จนเผลอนั่งหลับไป แล้วหลังจากนั้น เราก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย ตอนนั้นเรากลัวมาก จนถึงกับร้องไห้ออกมา มองไปทางไหนก็ไม่มีคน ซึ่งเราก็สังเกตได้ว่า ต้นไม้ที่อยู่รอบตัวนั้น มันเป็นต้นไม้ใบหยักๆเหมือนกับต้นมันสำปะหลัง เราเลยคิดว่า เราน่าจะหลง มาอยู่ในไร่มันสำปะหลัง ของใครสักคนหนึ่ง ตอนนั้นเลยพยายามตั้งสติ ก่อนจะออกเดินไปเรื่อยๆ เพื่อตรงไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งตลอดทางที่เดินไป เรารู้สึกเหมือนกับว่า แม้จะมองไม่เห็นใคร แต่เราไม่ได้อยู่คนเดียว มันเหมือนกับมีสายตามากมาย กำลังจ้องมองมาที่เรา แต่เรามองไม่เห็นเขา เลยได้แต่เดินไปเรื่อยๆ โดยที่ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น และในตอนนั้นเอง หลังจากที่เดินไปเรื่อยๆ ก็โชคดีที่ว่า เราเดินไปเจอกระท่อมหลังหนึ่ง แต่ไม่ใช่หลังที่เคยไป ไม่ใช่หลังที่ไปนั่งดื่มกินกัน และเมื่อเห็นแบบนั้น เราเลยตะโกนเรียก เพื่อจะขอความช่วยเหลือ แต่ก็ปรากฏว่า ไม่ว่าจะเรียกยังไง ก็ไม่มีคนออกมา คือก็ต้องยอมรับความจริงว่า คงไม่มีใครอยู่ เพราะคงไม่มีคนปกติที่ไหน จะมาอยู่ในกระท่อมกลางดึก ที่ไม่มีอะไรเลย ในสถานที่ที่น่ากลัวแบบนี้ แต่เราก็ไม่ลดละ เลยเดินขึ้นไปบนกระท่อมหลังนั้น ก่อนจะดันประตูเปิดเข้าไป แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ คือบนกระท่อมหลังนั้น มันไม่มีอะไรเลย คนก็ไม่มี ของสักชิ้นก็ไม่มี เราก็เลยตัดสินใจเดินต่อ เพื่อจะหาทางออกมาจากที่ตรงนั้น จนเมื่อเดินไปอีกสักพักหนึ่ง เราก็พบว่า เราไปเจอบ่อน้ำบาดาล ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า คือมันเป็นบ่อน้ำกลมๆ ที่ทำด้วยบล็อกปูน แล้วก็ขุดเป็นบ่อลึกลงไป และเมื่อเห็นแบบนั้น เราก็ดีใจมาก ด้วยความหิวน้ำ ก็เลยรีบวิ่งตรงเข้าไปทันที แต่เมื่อเข้าไปถึง เราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะจากความลึก น่าจะประมาณ 10-20 เมตร มีน้ำขุ่นๆอยู่ก้นบ่อ ไม่สามารถตักขึ้นมากินได้ เราก็เลยตัดใจ แล้วก็ค่อยๆเดินไปต่อ แต่ในตอนนั้นเอง หลังจากที่เดินมาเรื่อยๆ เราก็ไปสะดุดเข้ากับคันดิน จนล้มแขนกระแทกพื้น ทำให้รู้สึกเจ็บเอามากๆหนิง ไอ้หนิง ไอ้หนิงอยู่แถวนี้ไหม ไอ้หนิงอยู่หรือเปล่า ไอ้หนิง แต่คุณผู้ฟังคะ ในตอนนั้นเอง ขณะที่เราล้มลง มันก็กลับมีสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้เราดีใจ จนแทบอยากจะกรี๊ดออกมา นั่นก็คือว่า เราได้ยินเสียงเพื่อนหลายคน กำลังเรียกชื่อเรา เหมือนกับกำลังเดินตามหา และเพียงเท่านั้นเอง ทันทีที่เราลุกขึ้นมา เราก็ได้เห็นว่า เราเห็นเพื่อนอีก4 คน กำลังเดินถือไฟฉายคนละอัน เดินเรียงหน้ากระดานเข้ามา โดยที่ทุกคน กำลังตะโกนเรียกชื่อของเรา พอเห็นแบบนั้น หลังจากที่ลุกขึ้นมาได้ ด้วยความดีใจ ก็เลยตะโกนเรียกชื่อเพื่อน แล้วก็พยายามวิ่งเข้าไปหาทันที แต่ก็ปรากฏว่า คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่า ในตอนนั้นเอง มันเหมือนกับเราไม่มีตัวตน แม้เราจะตะโกนเรียก แต่เพื่อนก็ไม่ได้ยิน จนในที่สุด เราเลยตัดสินใจ วิ่งฝ่าต้นมันสำปะหลัง เพื่อจะเข้าไปหาเพื่อน แต่ก็ปรากฏว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น มันทำให้เราขนลุกมาก แล้วก็ไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อเราวิ่งเข้าไป จนอยู่ท่ามกลางกลุ่มของเพื่อน เราก็เอามือจับแขนเพื่อนทันที แต่ในตอนนั้นเอง เราก็เห็นว่า เพื่อนทำท่าสะดุ้ง แล้วก็รีบหันมา ก่อนจะเอาไฟฉายส่อง แต่ในตอนนั้นเอง สิ่งที่เราเห็น คือเราเห็นว่าแสงไฟ ทะลุตัวของเราไปเลย ไม่มีเงาตกกระทบ จนแสงทะลุไปถึงด้านหลัง เหมือนกับว่าเราไม่มีตัวตน แล้วเพื่อนก็มองไม่เห็น จนทำให้เรากลัวมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา ออฟ โบ ฝ้าย เจด พวกแกเห็นเราไหม เราอยู่ตรงนี้ พวกแกช่วยเราด้วย ถึงตอนนั้น เราได้แต่ร้องไห้อย่างเดียว ได้แต่ร้องขอให้เพื่อนช่วย โดยที่ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วเราก็เห็นว่า เพื่อนยังเดินไปข้างหน้า เพื่อจะตามหาเราต่อ เราเลยได้แต่เดินตามหลังเพื่อนไป แล้วในตอนนั้นเอง เมื่อเพื่อนหันหลังกลับมา เราก็ได้เห็นว่า ทางข้างหลังของเรา แล้วก็ข้างหลังของเพื่อนนั้น ในระยะประมาณ 10-20 เมตร เราเห็นเงาดำเป็น10ตน หรืออาจจะมากกว่า20ตน กำลังเดินตามหลังมา โดยที่บางตนก็หลบหน้า บางตนก็ยืนสู้ แต่ที่ชัดๆเลยก็คือ เรามั่นใจ ว่าพวกเขาเหล่านั้น ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน จนเวลาล่วงเลยไป ที่เราทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ร้องไห้ แล้วก็เดินตามเพื่อนไปเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่า ในเวลาเพียงไม่นาน เพื่อนก็เดินไปถึงสะพานแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสะพานไม่ใหญ่มาก ลักษณะเป็นสะพานข้ามคลองส่งน้ำ มีขนาดเล็กๆพอให้รถสวนกันได้2 คัน ความยาวประมาณสัก10 เมตร และในตอนนั้นเอง เราก็เห็นว่า มันสุดเขตไร่มันพอดี แต่เพื่อนก็ยังไม่หยุดเดิน แล้วก็เอาแต่ส่องไฟ เดินตรงไปข้างหน้าอยู่แบบนั้น เรารู้สึกงงมาก แต่แล้วก็เห็นว่า เมื่อเพื่อนเดินไปเรื่อยๆเพื่อนกลับไม่ได้เดินข้ามสะพาน แต่กลับเดินอ้อมลงไปด้านล่าง คือเดินลงไปใต้สะพาน และในตอนนั้นเอง ในขณะที่เรา กำลังจะเดินตามเพื่อนไป ก็ปรากฏว่า เราได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง ได้ตะโกนดังขึ้นมา หยุด เอ็งไม่เกี่ยว นี่ไม่ใช่เรื่องของเอ็ง ยังไม่ถึงเวลา เดินกลับเข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้ สิ่งที่เราได้ยินตอนนั้น เราได้ยินเสียงคนคนหนึ่ง เป็นเสียงคนแก่ พยายามตะคอกใส่เรา และเมื่อเงยหน้าขึ้นไป เราก็ถึงกับขนลุก เมื่อได้เห็นว่า มีคนแก่คนหนึ่ง เป็นผู้ชาย แต่งตัวโทรมๆใส่หมวกงอบสีน้ำตาล นั่งอยู่ที่ขอบสะพานปูน แล้วก็เอาไม้ชี้มาที่เรา บอกให้เราหยุด ไม่ให้เดินตามเพื่อนไป พร้อมกับจ้องตาเขม็ง เหมือนกับจะกินเลือดกินเนื้อเรา จากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ทำให้เราร้องไห้หนักเลย คือกลัวมาก ก่อนที่จะเห็นว่า เพื่อนๆทั้ง4คน ค่อยๆเดินลงไปใต้สะพาน เดินส่องไฟไปเรื่อยๆ จนค่อยๆลับตาหายไปทีละคน แต่เราก็เดินตามไปไม่ได้ เพราะผู้ชายแก่คนนั้น เขาไม่ยอมให้เราเดินไป หันหลังกลับไป หันหลังกลับไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ข้าจะหมดความอดทน และเพียงเท่านั้น เขาตะคอกใส่เราอีกครั้ง จนเราต้องยอมหันหลังกลับไป และในตอนนั้นเอง เมื่อเราหันกลับไป คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า เราได้เห็นอะไร ซึ่งสิ่งที่เราเห็นก็คือ เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง มีหน้าตาเหมือนกับเรา แต่งตัวเหมือนกับเรา ส่วนสูงเท่าๆกับเรา ซึ่งนั่นก็คือตัวของเราเอง กำลังค่อยๆลุกขึ้นมาจากไร่มัน สำรวจตามเนื้อตัวของตัวเอง ก่อนที่เราจะเห็นอีกว่า ข้างหลังของตัวเราอีกคนนั้น มันได้มีเพื่อนอีก4คน กำลังเดินส่องไฟหา เดินปูพรมกันเข้ามา แล้วในตอนนั้น เราก็เห็นเพื่อนที่เดินเรียงกันมา พยายามตะโกนเรียกชื่อเรา แล้วคนที่เหมือนกับเราคนนั้น ก็ทำเหมือนกับที่เราทำ คือวิ่งเข้าไปหาเพื่อน จับเข้าที่แขนของเพื่อนแต่ก็จับไม่โดน แล้วเพื่อน ก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็น มันเป็นภาพที่แทบจะเหมือนเดิมเลย เหมือนกับฉายภาพซ้ำ เพียงแต่เรามองอยู่อีกที่หนึ่ง และหลังจากนั้นอีกเพียงไม่นาน เราก็เห็นว่า เพื่อนทั้งสี่คน ก็ค่อยๆเดินนำหน้า ก่อนจะส่องไฟ แล้วก็เดินลงไปใต้สะพาน โดยที่ตัวเราอีกคน ก็หยุดอยู่ใกล้ๆกัน เพราะถูกสั่งให้หยุด จากคนแก่คนเดียวกัน และในวินาทีนั้นเอง เราก็เห็นตัวเราอีกคน ค่อยๆหันหน้ามา เหมือนกับมองเห็นเรา แล้วก็อ้าปากค้าง มีอาการตกใจ พร้อมกับตะโกนบางอย่างออกมา แต่เรากลับไม่ได้ยิน และคุณผู้ฟังเชื่อหรือไม่ว่า ในวินาทีนั้นเอง เราก็หันหลังกลับไปอีก หันกลับไปในไร่มันเหมือนเดิม แล้วในตอนนั้น สิ่งที่เราเห็น มันได้เกิดขึ้นอีกแล้ว คือมีคนสี่คน เดินถือไฟฉายเรียงหน้ากันมา แล้วก็มีตัวเราอีกคน ที่เหมือนกับเราทุกอย่าง ค่อยๆลุกขึ้นมาจากพื้น ก่อนจะเดินเข้าไปหาเพื่อน โดยที่เพื่อนก็ทำแบบเดิม ก่อนจะเดินมาหยุดที่สะพาน ยืนอยู่ข้างๆพวกเรา เป็นภาพเดิมซ้ำๆแบบนั้น ตอนนั้นไม่ไหวแล้ว จะให้ตายก็ยอม เรายอมรับว่าเสียสติ เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วจะออกจากที่นี่ได้อย่างไร เราเลยตัดสินใจวิ่งเลย คือวิ่งไปอีกทางหนึ่ง ไม่ใช่ทางที่เพื่อนเดินมา แล้วก็ไม่ใช่ทางเดียวกับสะพาน และในวินาทีนั้นเอง เราได้เห็นแสงไฟ ดวงใหญ่ประมาณเท่าต้นโพ สูงประมาณบ้าน2 ชั้น กำลังสว่างอยู่ข้างหน้า เราก็เลยตัดสินใจ วิ่งเข้าไปที่ลูกไฟดวงนั้น และในวินาทีนั้นเอง เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เหมือนกับวูบไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วในตอนนั้นเอง เรามารู้สึกตัวอีกที ก็พบว่า เรานอนอยู่บนหลังรถกระบะ แล้วก็มีแสงไฟ คนขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมา และทันทีที่รู้สึกตัว เราก็เห็นว่า บนรถกระบะคันนั้น มีน้าผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ เหมือนกับเป็นชาวบ้าน หรือใครสักคน ที่นั่งรถผ่านทางมา ตอนนั้นก็เลยพูดกับเขา พยายามเรียกเขา แล้วก็โชคดีที่ว่า เขาได้ยินสิ่งที่เราพูด เหมือนกับเขาเป็นคนจริงๆ พูดคุยกันได้ตามปกติ เราก็เลยถามออกไป ว่าเกิดอะไรขึ้น เนี่ยเราตายแล้วใช่หรือไม่ แต่ก็ปรากฏว่า สิ่งที่น้าคนนั้นบอก เขาบอกว่าไม่ใช่ เอ็งยังไม่ตาย เอ็งแค่บาดเจ็บ แต่ทว่าพวกเพื่อนของเอ็ง ได้ตายหมดแล้วทุกคน ตอนนั้นเราช็อกมาก ไม่รู้ว่าเพื่อนตายได้อย่างไร ก็เลยพยายามลุกขึ้นมา แล้วเราก็พบว่า เรามีแผลถลอกหมดทั้งตัว เหมือนกับว่ารถล้ม คือแสบแผลไปหมด แขนขามีแต่รอยถลอก คางแตกจนต้องห้ามเลือด ก่อนที่น้าเขาจะบอกว่า เอ็งรถล้ม โชคดีที่ไม่ตาย ตกลงไปในไร่มัน ส่วนเพื่อนของเอ็ง ที่ขับนำหน้าไปก่อน ไปชนเข้ากับขอบสะพาน จนตกลงไปข้างล่าง แล้วก็เสียชีวิตหมดเลยทั้ง4คน แล้วน้าเขาก็บอกอีกว่า เราน่าจะเบรกทัน ก็เลยไม่ตาย แต่ได้แผลเต็มตัว แล้วเขาก็บอกอีกว่า ทางแถวนี้มันมืด มีสิ่งลึกลับมากมาย ถ้าคนต่างถิ่นมา ขับรถด้วยความไม่ระวัง ส่วนมากก็จะโดนหมด ขนาดคนแก่ ที่ผ่านทางนี้ประจำ ก็เคยเมาแล้วขับ จนมาจบชีวิตที่ตรงนี้ แล้วสะพานตรงนี้เอง ก็น่าจะตายมากกว่า10ศพแล้ว เราทั้งอึ้ง ทั้งงง ทั้งสับสนไปหมด สรุปก็เลยกลายเป็นว่า เราน่าจะเมาภาพตัด หมดสติตั้งแต่ที่กระท่อมของเพื่อน จนจำอะไรไม่ได้ แล้วหลังจากนั้น ในช่วงกลางดึก ทุกคนน่าจะพยายามขี่รถกลับมา โดยที่เราก็พยายามขี่ตามมา จนกระทั่งมาเกิดอุบัติเหตุ แต่ด้วยความโชคดี หรืออะไรก็แล้วแต่ ทำให้เราเบรกทัน หรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน ก็เลยตกลงไปในไร่มัน ไม่ทันได้ชนกับขอบสะพาน ก็เลยไม่เสียชีวิตไป ส่วนสิ่งอื่นๆที่เห็นนั้น ตอนที่สลบไป อันนี้เราก็เดาเองว่า ในช่วงเวลาที่คาบเส้น อยู่ระหว่างความเป็นกับความตาย เราตกไปอยู่ในมิติทับซ้อน เห็นวิญญาณเพื่อนมาตามหา เพราะเราไม่ได้ตายไปกับพวกเขา ไม่ได้ชนขอบสะพาน แล้วไม่ได้ตกลงไปใต้สะพาน แต่ก็ไม่รู้ว่า ทำไมถึงเห็นหลายครั้ง อาจจะเป็นมิติทับซ้อน หรืออะไรสักอย่าง ที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ แล้วก็ไม่รู้ว่า คนแก่ที่นั่งอยู่ที่ขอบสะพานเป็นใคร แต่เขาน่าจะมาช่วย แล้วก็ไม่รู้ว่า ถ้าหากเราเดินตามเพื่อนลงไป เราจะตายไปด้วยหรือไม่ แล้วในท้ายที่สุด ก็ไม่รู้ว่า ตอนที่เรารถล้ม เราเดินไปในไร่มันจริงๆ หรือวิญญาณของเราเดินเข้าไป แต่น้าที่เจอก็บอกว่า เขาเจอเราอยู่ริมข้างถนน ไม่ได้เข้าไปลึกมาก อยู่ใกล้ๆกับมอเตอร์ไซค์ที่ตกลงไป แต่เราก็ได้รู้อีกอย่างหนึ่งว่า ในพื้นที่ข้างในนั้น มันมีทั้งกระท่อม มีทั้งบ่อบาดาล แบบที่เราเคยเห็นจริงๆ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นไปได้ยังไง แต่มันเป็นสิ่งที่เราเคยเห็นจริงๆ สุดท้ายจากเรื่องนั้น เราได้เสียเพื่อนไปพร้อมกัน4 คน ซึ่งกระทบกระเทือนจิตใจเราอย่างมาก รวมทั้งเรื่องราวเหล่านั้น ที่ไม่ว่าจะเล่าให้ใครฟัง ก็จะไม่มีใครเชื่อ หาว่าเราบ้า เมาจนเสียสติ แล้วก็แต่งเรื่องมาหลอกผู้ใหญ่ แต่เราพูดจริงๆ ว่าสิ่งที่เห็นทั้งหมดนั้น เป็นสิ่งที่เราเห็นมาแล้วจริงๆ